รอใส่บาตรนะคะทีนี้
ยับไปถนนบัดนี้ โค้งไปน้ำถนนบัด
เทศนาเรียบร้อยแล้ว
เบิ่งพี่น้องมาหลายเติบเนาะมื้ออื่นก็คือสิหลายกว่ามื้อนี้ คันมาหลายกว่านี้ คันมาน้อยกว่านี้ก็แสดงว่าน้อยกว่านี้
ตีวงมาทางนี้
ยับโค้งโค้งมาโค้งมาทางศาลานี่มาทางโต๊ะอาหาร
ตีวงมาทาง ตีวงมาทางนี้ โค้งมาทางนี้
อยู่นี่คันหลายศอกมันสิท้องกัน อืม อันนี้มนต์นะ ออกรับบิณฑบาต นับเบิ่งเด้อโยมวันนี้พระสงฆ์จักรูป ครูบาอาจารย์จักรูปนับเบิ่ง ญาติโยมเห็นภาพจังซี่เนาะหาเบิ่งยากอยู่เด้ โยมที่ได้มาเตรียมสถานที่มาเตรียมลานธรรม
จงส่งให้ก็หายนะไม่ได้
มาได้มาเห็นครูบาอาจารย์ได้มาเห็น
ขยับไป
ญาติพี่น้องมาใส่มานั่งมาภาวนาโอ้เนาะ มีอานิสงส์บ่ธรรมดาเด้ โยมเอ้ย ได้มาเตรียมสถานที่ เบิ่งบุญเกิดจากการขวนขวาย ในส่วนหนึ่งเฮาได้เฮ็ดได้ลงมือได้เตรียม
กล้องจะมัวนิดหนึ่งนะคะ
ครูบาอาจารย์มาจากหลายจังหวัดเด้มานั่งอยู่นี่ มาภาวนาอยู่นี่มาทำวัดอยู่นี่ ถือว่าเป็นบุญ เฮาก็ได้มาใส่ร่วมกันนำเป็นภาพที่หาเบิ่งได้ยากเพิ่นว่า พอเขาไปหาเลาะเบิ่งโลดภาพจังซี่นี่หาเบิ่งยากยากโยม
ยับอีกกองเจ้านะ
งานที่เป็นบุญงานที่เป็นศีลเป็นธรรมอีหลีนี่หาเบิ่งยาก
จะมายืน
ส่วนมากมันเป็นสื่อของบุญ เฮ็ดบุญอยู่แต่ว่าเวลาเฮ็ดเพิ่นบ่เป็นบุญ แต่ว่าอยู่นี่เป็นบุญอีหลีเด้เป็นบุญเป็น เป็นคุณงามความดีบุญบริสุทธิ์บุญสะอาด บ่มีของมึนเมาบ่มี เหล้ามียาบ่มีมหรสพครบงัน บุญเกิดจากความสงบถือว่าเป็นเนื้อนาบุญครูบาอาจารย์มาอยู่กับมาประพฤติปฏิบัติเพื่อสิเป็นเนื้อนาบุญ เพื่อสิเป็นสะพานบุญให้โยม เอากับมาเฮ็ดมาทำเอาโยมก็คือพระอาจารย์เพิ่นเว้า ผู้เขาบ่มาก็อย่าไปสั่ง อนุโมทนาแล้วแผ่ส่วนบุญให้โยมผู้ที่เฮาสั่ง แผ่ส่วนบุญให้ เฮาสิได้สิ่งบ่สั่งกลับมา ถ้าเฮาสั่งเขาเขาก็สิสั่งเฮาคืน เฮาบ่สั่งเขาสิสั่งก็เป็นเรื่องของเขาไป คันมีเขาก็บ่แม่นเฮาเนาะคันมีเขา คันมีมันมีเขาเนี่ยอย่าเอามาเป็นของเฮาเด้อ คันเอามาเป็นของเฮาแล้วทุกข์เด้ มันเป็นเรื่องของมันเขาเป็นเรื่องของเขา เรื่องของเฮาก็คือเรื่องของเฮาอย่าอย่าเสียเอามาร่วมกัน นะตั้งจิตตั้งใจ มื้ออื่นก็ส่วนกันมาอีก อีกวันที่ยี่สิบพุ่นล่ะจะเป็นมื้อสุดท้าย นะเฮาก็มาเฮ็ดเอาโยมนะ ว่างธุระว่างภาระคันมาได้ก็มามาเฮ็ดเอาบุญ บุญที่เฮ็ดนำครูบาอาจารย์เกือบสามสิบรูปพุ่นเด้บ่น้อยเด้อยู่นี่ มื้ออื่นมื้อฮื้อก็คือสิมีมาเพิ่มเรื่อยๆ เอามาเฮ็ดมาทำเอาเด้อ เพื่อสิได้เป็นเสบียงในภพข้างหน้า
เป็นคนศีลธรรม มันสินำเรารวยเองดอก
เราตักกับข้าวนะคะ วันนี้พระเยอะกับข้าวเราก็เยอะ อันนี้คุณแม่ชีนะคะ มาเพิ่ม อันนี้คน น้าตายก็มา อันนี้ป้าลอง เห็นคู่หน้าคู่ตา รอบๆ กองเขาคือสัตว์แถวะ
ของใครของค่อย
ของเจ้านั่นแหละของเอื้อยแบบมัว ได้เป็นคลิปออกมากับสัตว์อยู่เลย
มันก็จะเป็นแบบมืด
อันนี้มันสะท้อนแสง
อืม
จากวันนี้ไปจนถึงวันที่ยี่สิบนี่จะมีแต่ภาพแบบนี้แล้วค่ะ ให้ชม นะคะ เอาบุญมาฝากทุกๆคนสำหรับคนที่อาจจะไม่มีโอกาส มาร่วมอนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันค่ะ สาธุบุญด้วยจิตด้วยใจ อันเป็นกุศลจริงๆ ก็ได้บุญเหมือนกัน นะคะ เราเราเรียกสิ่งนี้ว่าพลังบุญ พลังไหนเล่าจะเท่าพลังบุญ พลังศรัทธา พลังสามัคคี มันก็คือพลังจริงๆนะคะ เพราะว่ามันต้องด้วยใจจริงๆอะ นี่ค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้นะคะ สาธุ สาธุ สาธุบุญ สวัสดีค่ะ